ที่ดินเขากระโดงไปยังไงต่อหลังประกาศสิทธิ์มท.1สั่งเพิกถอนคืนการรถไฟทันทีก็อย่างที่บอกนะครับว่าตอนนี้นะครับก็มีการตั้งคำถามว่าเอ๊ะสรุปแล้วนะครับที่ดินของเขากระโดงเนี่ยจะไปยังไงต่อหลังจากมีประกาศสิทธิ์จากมท.1เนี่ยสั่งเพิกถอน ให้กับคืนให้กับการรถไฟ ผ่านมาตั้งแต่วันที่1ที่มีประกาศสิทธิ์ออกมาว่าวันที่2ให้ดำเนินการจนถึงป่านนี้ก็ยังไม่มีการดำเนินการอะไรยังไม่มีการจัดการอะไรยังไม่มีการคืบหน้าไปอะไรเลยนะครับบอกอย่างเดียวว่าวันนี้ต้องรออธิบดีกรมที่ดินคนใหม่ได้รับการโปรดเกล้าก็ต้องรอนะครับแต่ก็อย่างที่หวังว่าคงจะไม่เป็นมวยล้มต้มคนดูนะครับดร.ณัฐชี้มหากาพย์เพิกถอนที่ดินเขากระโดงเนี่ยเป็นเพียงจุดเริ่มต้นยังไม่จบอำนาจในการเพิกถอนเป็นของอธิบดีกรมที่ดินย้อนแสบสุประชัยเป็นทนายหน้าหอไม่ยึดหลักกฎหมายสืบเนื่องมาจากที่นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยนายเดชอิศขาวทองรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยแถลงความคืบหน้า การตรวจสอบคำสั่งอธิบดีกรมที่ดินกรณีไม่เพิกถอนโฉนดที่ดินบริเวณเขากระโดงตำบลอีสานและตำบลเสม็ดอำเภอเมืองบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์โดยมีนายอรรถสิทธิ์สัมพันธรัตน์ปลัดกระทรวงมหาดไทยนายเศรษฐาโมสิกรัตน์รองปลัดกระทรวงมหาดไทยในฐานะประธานคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงนายมานะสิมมาที่ปรึกษาด้านกฎหมายสำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทยนายวีริศอัมระปานผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยนายไกรศรีสว่างศรีผู้อำนวยการส่วนแผนที่และเทคโนโลยีสารสนเทศกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า dsi ร่วมกันแถลงข่าวผลสรุปว่าคณะกรรมการชุดนี้ตามมาตรา 61 วรรค 2 ไม่ได้กระทำตามขบวนการที่ครบถ้วนฉะนั้นคำสั่งของอธิบดีกรมที่ดินไม่ชอบด้วยกฎหมายตนจึงมีข้อเท็จจริงเพิ่มเติมว่าระหว่างกรมที่ดินและการรถไฟมีการสอบเขตแล้วหรือไม่ผลปรากฏว่าในปี 2564 กรมที่ดินและการรถไฟแห่งประเทศไทยได้ร่วมกันสอบแนวเขตชัดเจนเรียบร้อยแล้ว วันนี้สรุปได้ว่าอธิบดีกรมที่ดินมีอำนาจในการเพิกถอนเขากระโดงตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 61 วรรค 8 ได้เลยนั้น ล่าสุดดร.ณัฐหรือดร.ณัฐวุฒิวงศ์เนียมนักกฎหมายมหาชนได้ให้ความเห็นเพื่อเป็นประโยชน์สาธารณะว่ามหากาพย์ปมที่ดินเขากระโดงที่นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแถลงชัดถึงขบวนการตรวจสอบและการพบความไม่ชอบมาพากลนำไปสู่การมติเพิกถอนเอกสารสิทธิ์ที่ดินเขากระโดง กว่า800ฝ่าแปลง เหลือแต่เพียงที่ดินชายขอบที่จะต้องทำการตรวจสอบก่อน เชื่อว่าประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศชื่นชมการทำงานอย่างกล้าหาญของนายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยที่จัดการปัญหาโดยยึดหลักความถูกต้องนับถูกหลักนิติรัฐ จะตอบสังคมได้ว่าคำสั่งทางปกครองไม่อาจหักคำสั่งศาลฎีกาได้ เป็นมาตรฐานที่ถูกต้องและชอบธรรมส่วนขบวนการออกเอกสารสิทธินั้นไม่ชอบของกรมที่ดินเป็นการกระทำผิดละเมิดของเจ้าหน้าที่ตามพรบความรับผิดละเมิดของเจ้าหน้าที่พ.ศ. 2539 มาตรา 5 หากเอกชนรายใดได้รับความเสียหายย่อมใช้สิทธิ์ฟ้องหน่วยงานของรัฐจะฟ้องเจ้าหน้าที่รัฐตามขบวนการออกโฉนดที่ดินไม่ได้ ส่วนประเด็นว่าใครมีอำนาจ หน้าที่ในการเพิกถอนเอกสารสิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นโฉนดที่ดินหรือรส.3 บริเวณที่เขากระโดงโดนขีดฆ่าเพิกถอนทำให้ที่ดินกลับเป็นของรัฐ ตามกระบวนการของกฎหมายกำหนดตัวบุคคลเฉพาะอธิบดีกรมที่ดินหรือรองอธิบดีกรมที่ดินที่รักษาราชการแทนก็ได้เพราะนายพรพจน์เพ็ญพาสอธิบดีกรมที่ดินรู้สึกอับอายประชาชนโดยอ้างว่าตนเองเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียโดยตรงและขอย้ายตัวเองเป็นเรื่องส่วนตัวของนายพรพจน์ โดยตั้งเรื่องไว้แล้วรออธิบดี กรมที่ดินคนใหม่ที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเสนอรายชื่อเข้าครม.ในสัปดาห์หน้าก็แล้วนะครับเหตุที่เป็นเช่นนี้เพราะป.ที่ดินกำหนดอำนาจหน้าที่ในการเพิกถอนเอกสารสิทธิ์ที่ออกโดยมิชอบเป็นอำนาจเฉพาะอธิบดีกรมที่ดินบุคคลอื่นไม่มีอำนาจ ส่วนประเด็นที่คณะกรรมการที่นายภูมิธรรมตั้งขึ้นมาเพื่อตรวจสอบคำสั่งของนายพรพจน์ และพบการกระทำโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายและออกคำสั่งทางปกครองให้เพิกถอนมีผลเท่ากับหน่วยงานในองค์กรเพิกถอนคำสั่งทางปกครองเดิมมิใช่เป็นการเพิกถอนโดยองค์กรตุลาการย่อมมีผลเป็นการ ยกเลิกเพิกถอนคำสั่งทางปกครองที่มีคำสั่งเรื่องยุติไปในตัวทำให้คำสั่งทางปกครองเดิมสิ้นผลไป ขบวนการนับจากนี้จะแบ่งออกเป็น2ส่วน ขบวนการแรกอธิบดีกรมที่ดินมีหน้าที่ในการเพิกถอนเอกสารสิทธิ์800กว่าแปลงให้กลับไปเป็นของรัฐโดยวิธีการขีดฆ่าในเอกสารอันเป็นการเพิกถอนโฉนดที่ดินไม่จำเป็นต้องเรียกคู่ฉบับคืน การรถไฟแห่งประเทศไทยเจ้าของที่ดินสามารถใช้สิทธิ์เข้าไปรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างได้ทันทีส่วนเอกชนรายใดประสงค์จะขอเช่าที่ดินกับการรถไฟแห่งประเทศไทยนั้นเป็นดุลยพินิจของการรถไฟแห่งประเทศไทยว่าจะให้เช่าหรือไม่ เพราะเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์สำหรับในการจัดการบริหารที่สาธารณะพลเมืองใช้ร่วมกัน ส่วนที่ดินชายขอบจะต้อง ไปตรวจสอบรังวัดแนวเขตให้ชัดแจ้งว่าชายแนวขอบแปลงที่ดินที่พบปัญหาจะใช้วิธีการใดหากพบว่าเป็นที่ดินของรัฐอธิบดีกรมที่ดินสามารถใช้ช่องทางเพิกถอนได้ทันทีไม่ต้องไปฟ้องศาลเพราะขอบเขตเป็นไปตามคำพิพากษาของศาลฎีกา ส่วนขบวนการที่2ภาคเอกชนรายใดที่ได้รับความเสียหายหรือได้รับความเดือดร้อน กรณีที่กรมที่ดินออกเอกสารสิทธิ์โดยมิชอบต้องไปว่ากล่าวในการฟ้องเรียกค่าเสียหาย ในคดีละเมิดพรบว่าด้วยความรับผิดละเมิดของเจ้าหน้าที่รัฐพ.ศ. 2539เพราะผลการเพิกถอนของอธิบดีกรมที่ดินทำให้เอกชนไม่มีสิทธิ์อยู่ในพื้นที่ดินและโฉนดที่ดินหรือนส.3 กมีผลเป็นกระดาษเปล่าไม่มีราคาในทันทีเอกชนรายใดที่นำที่ดินไปทำนิติกรรมจำนองขายฝากหรือก่อภาระติดพันก่อใดๆก่อนะ ต่ออสังหาริมทรัพย์โดยเจ้าหน้าที่หรือธนาคารจะยึดเป็นหลักทรัพย์ไม่ได้อีกต่อไปส่วนไปดำเนินการทางธุรกรรมใดก่อนที่จะมีการเพิกถอนเป็นความรับผิดต่อส่วนตัวของเอกชนรายนั้น ช่องทางอาจยื่นศาลปกครองกลางตามมาตรา 9 วงเล็บ 3 แห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีการพิจารณาคดีปกครองพ.ศ. 2539 การออกคำสั่งเพิกถอนเอกสารสิทธิ์ของอธิบดีกรมที่ดินเป็นการใช้อำนาจตามป.ที่ดินถือว่าเป็นการออกคำสั่งทางปกครองตามมาตรา 5 พรบวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองพ.ศ. 2539 หากใช้ช่องทางนี้จะฟ้องศาลปกครองทันทีไม่ได้ต้องไปใช้สิทธิ์อุทธรณ์คำสั่งก่อนถึงจะไปยื่นฟ้องศาลปกครองได้แต่โอกาสชนะไม่มีเพราะขบวนการเพิกถอนของอธิบดีกรมที่ดินเป็นการปฏิบัติตามคำพิพากษาของศาลฎีกา สอนมวยสุภชัย ทนายหน้าหอไม่ยึดหลักของกฎหมายส่วนที่ ถามว่านายสุภชัยใจสมุทรฝ่ายกฎหมายของพรรคภูมิใจไทยออกมาโพสต์โต้ตอบทางการเมืองภายหลังจากแถลงผลสรุปที่ดินเขากระโดงในเชิงประชดประชันการตั้งคณะกรรมการฝ่ายตรงข้ามและอาวุโสน้อยฝ่าอธิบดีกรมที่ดินขึ้นมาตรวจสอบลักษณะด้อยค่ากระทรวงมหาดไทยโดยเล่นใหญ่ออกตัวแรงปกป้องนายพรพจน์อธิบดีกรมที่ดินนั้น นายดร.ณัฐกล่าวว่าไม่แน่ใจว่านายสุภชัยคนของภูมิใจไทย เป็นทนายหน้าหอหรือไม่นะครับทำเหมือนรู้กฎหมายแต่ความจริงให้ประชาชนตัดสินใจเอาการเพิกถอนที่ดินเขากระโดงเป็นการเอาที่ดินของรัฐคืนในการจัดทำ บริการสาธารณะถือเป็นเรื่องสำคัญของประเทศ ไม่เกี่ยวกับการเมืองการรักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติต้องการใช้อำนาจของนายพรพจน์ จะต้องปฏิบัติตามพระราชบัญญัติของกฎหมายและตามหลักนิติธรรมตามรัฐธรรมนูญมาตรา 3 วรรค 2 แต่การจงใจปฏิบัติไม่ครบถ้วนตามคำพิพากษาของศาลปกครองคาบเกี่ยวกับการกระทำความผิดอาญาหรือไม่เป็นอำนาจของปปช.ตามพลป.ปปช.ที่จะต้องตรวจสอบหากมีผู้ร้องการใช้อำนาจรัฐต้องยึดหลักของกฎหมายและพยานหลักฐานมิใช่ว่าจะโพสต์ลอยๆเชิงตั้งคำถามไปเรื่อยขาดความน่าเชื่อถือไร้ประโยชน์ถามว่าพี่น้องประชาชนได้ประโยชน์อะไร ตนจะสอนมวยให้เมื่อรัฐมนตรีเจ้ากระทรวง เมื่อมีความสงสัยในการทำหน้าที่ของอธิบดีกรมที่ดินในกรมที่ดินตนกำกับย่อมใช้อำนาจทางปกครองในการตรวจสอบได้ เพราะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยสถานะกฎหมายมหาชนเป็นหัวหน้าฝ่ายเมืองระดับกระทรวงและหัวหน้าฝ่ายปกครองระดับกระทรวงย่อมมีอำนาจในการสอบทบทวนคำสั่งปกครองได้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญและกฎหมายที่เกี่ยวข้องส่วนขบวนการแต่งตั้งโดยมีรองปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานในการสอบข้อเท็จจริงแล้วมีกรรมการหน่วยงานอื่นเข้ามาร่วมในการตรวจสอบตามหลักของความโปร่งใสตรวจสอบได้ และตามหลักธรรมาภิบาลขบวนการแต่งตั้งย่อมชอบด้วยกฎหมายไม่มีใครกลั่นแกล้งใครกรณีนายเด่นอิดขาวทองเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยกำกับดูแลกรมที่ดินและมานั่งร่วมแถลงข่าวด้วย ยิ่งตอกย้ำถึงการยึดหลักทางกฎหมายยึดหลักความถูกต้องที่จะยึดหลักนิติรัฐเป็นไปตามคำพิพากษาของศาลสูงสุดของประเทศไทยใน ระบบขบวนการยุติธรรมมิใช่ว่าเป็นการนำคำสั่งทางปกครองของนายพรพจน์มาหักล้างคำพิพากษาของศาลฎีกา แล้วประเทศไทยจะอยู่กันได้อย่างไรไม่มีพรรคการเมืองใดได้คะแนนนิยมเพิ่มมีแต่ผลประโยชน์ตกแก่ประชาชนที่สามารถใช้ประโยชน์ร่วมกันในที่ดินของรัฐตนขอชื่นชมในความกล้าหาญทำเพื่อแผ่นดินนะเป็นความหวังของประชาชนที่แท้จริงอันนี้ก็เป็นการข้อมูลที่ออกมาให้ทุกคนได้รับทราบกันครับ